Off track on track แปดนิวตันนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดในเกมสุดไง เพราะเราเปิดในเกมเราเปิดเท่าไหร่ก็ได้ตามความชอบ แต่ในพวงต้องเปิดให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมแนะนำอย่างนี้ เมื่อเราลดการเปิดในเกมลงจะทำให้พวงไม่ทำงานหนักเกินไป และที่สำคัญเราจะได้ใช้ประโยชน์ของแรงบิดสูงสุดของมัน เพื่อให้แสดงเอฟเฟกต์นั้นได้ ชัดมากขึ้น ถ้าถามว่าทำไมใช้พวงมาลัย พี เอ็น ก็ต้องตอบว่า ผมเลือกใช้เพราะว่าสเปคมันอย่างเดียวเลย ผมไม่รู้หรอกว่ายังไง แต่ว่าผมดูสเปคก่อน มันจะแบรนด์อะไรก็ตามอ่ะ มันสเปคอะไร แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรที่คุ้มค่าบ้างอะไรเงี้ย มันไม่ใช่พวงมาลัยตัวเริ่มต้นไง มันเป็นพวงมาลัยตัวจบ แต่ว่ามันเป็นราคาเริ่มต้นสำหรับที่เราจะซื้อใหม่ได้อะเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้บนโลกไง แล้วก็พอเราได้สัมผัสมันแล้วเราแบบเล่นไปแล้วรู้สึกพิเศษอะรู้สึกว่าเราเราเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เราเลือกสิ่งที่คุ้มค่ากับเราอะเพราะตอนแรกๆเราซื้อเราก็ไม่มีงบที่จะซื้อมาเพราะตอนแรกๆผมน้อยไง เลยซื้อจากพวงมาลัยที่แบบราคาแบบหกพันมือสองมา ตัวที่มันมี force feedback ตัวต่ำราคาถูกที่สุดเท่าที่หาได้ในประเทศไทยแล้วไงตอนนั้นอะ แล้วผมก็หาพวงมาลัยแปดนิวตันเมตรที่เป็นสายพานก็หาที่มือสองจาก eBay มาแล้วไงตอนนั้นปล่อยไปแล้วเออ Wheelbase วี สองจุดห้า สายพานไงแปดนิวตันที่เป็น Direct Drive มันเล่นบน PlayStation ได้อย่างเป็นทางการ ก็นั่นไง จี ที ดี ดี Pro ก็ได้ลองไปแล้ว พวงมาลัยแปดนิวตันเมตรที่เล่นบน PlayStation ไฟว์ ได้ แต่ต้องต่ออุปกรณ์แยกก็มี ซี แอล ดี ดี ไง ซี แอล ดี ดี ก็คือลองมาแล้วสายพานตัวที่หกนิวตันเมตรเล่นบน PlayStation ได้ ห้านิวตันกับ Moza อาร์ ห้า Moza อาร์ เก้า ตอนนั้นมาเริ่มเล่น Assetto Corsa Competizione Moza อาร์ เก้า มันเก้านิวตันเมตรหนึ่งนิวตันเมตรมันรู้สึกนะ แต่ว่าถ้าซื้อครบเซ็ตมันก็ต้องจัดพวงด้วย พวงกับเบสอะเกือบสี่หมื่นคันเหยียบก็มีอะ ซี พี Pedal เนี่ยจอดยาวเลยชุดนั้นนะหกหมื่นยังอยู่เลยชุดนั้น มันก็ไม่ใช่ตัว ที่จะคุ้มสุด แต่ว่าที่พอมาเล่นตัวนี้ปุ๊บรู้สึกว่ามันมันได้แบบเกือบ อาร์ เก้า นะ ความแกร่งของมันอะมันแกร่งกว่า ซี แอล ดี ดี แปดนิวตันเมตร และคันเหยียบ สาม Pedal มีสปริงให้ด้วย มีสปริงแรงต้านให้ด้วย มีพวงมาลัยสามสิบด้วยอะไรเงี้ย อันนี้หมื่นเจ็ด คือมันเป็นทั้งตัวจบ เป็นตัวเริ่มต้น เป็นตัวที่ไม่ต้องคิดมาก เป็นตัวที่ perfect สำหรับ กลุ่มงบ สองหมื่น แต่ต้องการประหยัดงบไปมากแล้วเราได้เสพสเปคยอดเยี่ยม มันดีด้วยไง มันก็เลยทำให้ ฟิลเตอร์ที่มันมีอยู่แล้ว มันสร้าง feeling ที่มันแบบแตกต่างกับพวงรุ่นทั่วไปเลย ก็เล่นสนุกขึ้น พอมันแจ็คพอตอีกไปเล่นบน PlayStation หรือบน Xbox เราไม่ต้องต่อกล่อง Blue ซึ่งผมมี Drive Hub ก็มี มีหมดรออด GIMP converter ก็ทำมาแล้วเนี่ยยังมีอยู่เลย จะทำกี่กี่ GIMP มา ก็ทำได้ลองมาหมดแล้วไง เพื่อจะเล่นบน PlayStation ไฟว์ ได้ แต่อันนี้ต่อตรงไปเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มันแบบ คือมันแบบ เฮ้ย มันมีบนโลกนี้ว่ะ <laughs> แล้วเป็นไงอ่ะ มันใช้ยาวนะครับ ผมยังใช้ยาวเลยเนี่ย ไม่อยากถอดเพราะว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนไปเล่นบน PlayStation เราก็เปิด Low Sensitivity โชว์อีกไง โชว์ศักยภาพ Force Feedback Filter แบบ Positive หนึ่งเดียวในโลกอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราเสพความเป็นเป็น unique อะไรอย่างงี้ด้วย เรื่องของความคุ้มค่าความ tricky ของการหาอุปกรณ์ที่มันคุ้มค่ากับเราแล้วว่ะ มันมีตัวนี้อยู่ว่ะ เราก็จะเล่นตัวนี้ไปและอธิบายไปเรื่อยๆแหละให้คนที่เขากำลังมองหายังไง มันก็ไม่พ้นตัวนี้หรอก ถ้าเขาบังเอิญผ่านมาเจอ มันต้องใช้งานยาวๆอย่างเงี้ยไลฟ์สดยาวๆอย่างเงี้ย มันดีนิดนึง เพราะว่าเมื่อคนที่มาสาย SimRacing ผมเชื่อว่าเขารู้ทฤษฎีทักษะในเรื่องของแรงบิด ผมว่าฟิสิกส์เขาไม่น่าจะเหลือวิสัยที่เขารู้ไม่ได้อะผมคิดว่าเขารู้ได้แหละ คนส่วนใหญ่ที่ที่ขับซิมอะน่าจะเข้าใจได้ ในเรื่องของประโยชน์ของมันอะเออ force feedback เพื่ออะไรล่ะ ไปยันนู่นอะสิบห้านิวตันอะ Cammus อะยังจอดอยู่เลย เพื่อจะเอา force feedback ให้ดีบน จี ที ได้ เพราะเราเข้าใจว่า force feedback จะดีจากพวงมาลัยตอนนั้นอะไปถึง สิบห้า นิวตันเพื่อเล่น จี ที Sport อะมาแปลงเล่นอะพอโมซ่าตอนนั้นมันยังไม่มี force feedback ก็เลยแปลง Cammus แปลงผ่าน GIMP ก่อน ผ่าน GIMP เสร็จแล้วก็มาเสียบ drive hub ให้ได้ไม่ให้มันตัด force feedback เพราะมันต้องเสียบสายจอย Hori ด้วยอืมเลยต้องแปลง Cammus เป็น จี ยี่สิบเก้า แล้วมาเสียบใน Drive Hub ให้ G เป็น จี ยี่สิบเก้า อีกทีนึง แต่ใน Drive Hub มันมี ยู เอส บี เพื่อจะเสียบจอย Hori เพื่อไม่ให้มันเล่นไป สิบ นาทีแล้วมันตัด force feedback บน PlayStation ไฟว์ ไง เออ เพื่อการนั้นอะ tricky นิดนึง ไอ้ จี ที เซเว่น มันจะ force feedback ดี หาอะไรรู้ป่ะ หา detail พื้น track ให้มันแบบมี detail พื้น track มันไม่มี มันมีแต่แรงเหวี่ยง เข้าโค้งมันก็วืดว่ะ ทุกโพงเลยนะ จี ที เซเว่น ตอนนั้นอ่ะ บ้า จี ที เซเว่น หนักเลย เพื่อจะทำให้ จี ที เซเว่น force feedback ดีที่สุดได้หาโพงนั้นให้ได้อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะดีนะ มันอยู่ที่เกมเลยล้วนๆเลย อันดับต้นก่อนเลย เมื่อเกมมันไม่มีพื้น track มา คุณไม่มีทางทำได้ นอกจากจะมีฟิลเตอร์ แยกต่างหาก อย่าง ที จี ที ทู ไม่ก็อันเนี้ย Low Sensitivity เนี่ย ตียึกเนี่ย สร้างพื้น สร้าง friction ของแรงเหวี่ยงอีกทีหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นแรงเหวี่ยงมันจะแบบยืด ตึงไปตึงมาจริงนะ ตึงไปตึงมาแบบไม่มี friction มันก็ตึง มันจะลื่นๆ แต่ถ้ามี friction มันจะตึงด้วยความ อ่ะเลี้ยวปุ๊บมันก็จะมียึกๆในฝ่ามือ เลี้ยวขวามันก็จะมียึกๆในฝ่ามือเพื่อวัดระยะของแรงตึงนั้นได้ด้วยย้ำระยะนั้นนะด้วย friction ตรงนี้แหละ รถมันอยู่ในโค้งใช่ไหมอยู่ระหว่างนะตรง apex คือตึงเครียดสุดละแรงเหวี่ยงอ่ะ มันดันเราออกนอก track ละแรงเหวี่ยงมันผลักเราออกไปก็เหมือนแรงเหวี่ยงมันดึงหาศูนย์กลางไปทางขวาแหละรถมันจะไหลไปทางขวาเราต้องดึงสวนใช่ไหม ดึงสวนไปปุ๊บ มันมียึกยึกยึกระหว่างดึงสวนเรารู้น้ำหนักของมันอยู่ตลอดเวลาว่า น้ำหนักมันมีการเปลี่ยนน้ำหนักไหมจากการตียึกยึกตรงนั้นแหละพอยึกซ้ายยึกขวามันจะตีเบาลงเราจะรู้ได้ดีกว่าการที่มันไม่ยึกยึกเลยอะถ้ามันไม่ซอยเลยอะมันเบาลงเลยอะมันไม่มีอะไรที่จะ คอยย้ำความชัดเจนของความเสียดทานนั้นเลยอะ นี่คือ physical ของมันที่มนุษย์สัมผัสได้ว่ารถมัน give หรือไม่ give นอกเหนือจากแรงเหวี่ยง ของรถแล้วอะยังมี friction ของพื้น จากเกมที่มี force feedback ดีๆด้วยนะแต่ถ้าเกมไม่มี force feedback ปุ๊บต้องใช้ฟิลเตอร์เสริมเท่านั้นที่เขารองรับตรงนี้ เพื่อสร้าง friction นั่นเองไม่ใช่อะไรอื่นไกลเลย เพราะบางเกมมันรถเอฟเฟกไม่มีเลยอะไรเงี้ย มันก็ต้องเอาตัวช่วยนิดนึงเพราะว่า มันไม่ได้ให้อรรถรสอย่างเดียวนะมันให้ฟิสิกส์ความมั่นใจในการขับความมั่นใจในการซ้อมความ มั่นใจในการทดลองอะไรใหม่ๆความชัวร์ ในการทดลองอะไรใหม่ๆด้วย เปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรที่ เราอยากลองแล้วมันอาจจะได้ ได้ลองมันอย่าง อย่างมีคุณภาพอะไรเงี้ย ช่วยได้ นะ